โอ้ยเหี้ยนี่เหยียบเบีย
กล้วยไปกล้วย
ผมเลยชอบ
โทษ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 
หลุดไกลๆก่อนเอาตัวหลุดไกลๆก่อน
มาดิครับ
ลงเลยลงเลยลงเลยลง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 
พวกกูไม่เคยแผ่วอย่าแผ่วให้พวกกูเห็นนะ คนน้อยแต่กู 100% ว่ะ
สวย
มาเด้ สวนเด้ สวนกูเด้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  สวนกูเด้ สวนกูเด้
โง่
สวย
โง่นะ
โทษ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 
เป็นที่อะไร
ไอพี่พิว
เอ๊ะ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  เจอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
แตก
โช
แตกไปที่มือ
โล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 
อย่าหิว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 
แตกไปที่
ค่อยๆเล่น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 
แตกไป
ตัวเดียวเอา
ลงเลย
อย่าหิว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
กูว่าอย่าหิว
หมัดถอยดิหมัดถอยดิ
เล่นเล่นเนี่ย
เหี้ย
หมดหมด
สตีเลยกัน
ไหนวะไอ้เคียนั่นอยู่ไหนวะ
แค่นั้นแค่นั้น
ไอ้หัวชมพูอ่ะไอ้หัวชมพูอยู่ไหนวะ
แถวเนอะวันนี้
อยู่ไหน
ใครรถบ้างของเราอ่ะ อันนี้ใครเนี่ยสมเพศ พี่โอผมก็ด้วยพี่ผม พี่ก็รู้ว่าผมเอาเฮียพี่โอผมว้ามหาย
พี่โอมกระโดดทีมครับพี่โอมกระโดดทีม
เพื่อนเราล่วง
กระเพก
ใกล้ๆสนามกอล์ฟใกล้ๆสนามกอล์ฟ ใกล้ชิงธงใกล้ชิงธง
ไอ้ตานดูอยู่ไอ้ตานดูอยู่
เรายืนกี่คนเนี่ย
สมเพศล่วงคนเดียว
อยู่คนเดียวทำทรง
ลงคนเดียวเฮีย
เนี่ยเราเล่นอย่างหิวเนี่ยต้องเล่นตัวเดียว
จำลองอยู่นะจำลอง
จริงเก่งลุ่มอ่ะมึงอ่ะ
เดี๋ยวลองนี่
รอนี่ก่อน
รอให้หมอชุบเราก่อนเราค่อยไป เนี่ยหมอมาแล้วนะ
เลิกบัฟเลิกบัฟเลิกไอ้นี่นะ
ใจเย็นครับใจเย็น
หยุดบัฟนะหยุดบัฟนะหยุดบัฟ
เล่นเลยครับ
ไอ้อุ้มศพเพื่อนมาอุ้มศพเพื่อนมาอุ้มศพเพื่อนมา
ไปไว้ใกล้ๆหมอเลย
มีกล่องซ่อมไหมพี่โอม
มี
โอเค เดี๋ยวไปนอนโรงพยาบาล
จริงๆไม่ควรเอาออกเลยแต่มันก็ มันกันแค่นี่ไงนอนรับศพแล้วได้
มีข้าวกินเปล่า
มีอยู่
มีข้าวกินเปล่า
ทอมเป็นหรือเปล่า
มี
มีกี่จาน
มีหกจาน
โอเคโอเค
แต่เนี่ย
ได้พี่โอม
ความ กินอะไรของเกมต่างกัน เกมมัน18บวก แต่มันมีเด็กเล่นแต่ว่า18บวก
กูจะอยู่ในนี้อยู่ในสัตว์เลยไม่ไหว
น่าจะรู้